สวัสดีค่ะขนมนะคะ วันนี้ขนมก็จะมารีวิวการฟอกฟันขาวแบบเอากลับมาทำเองที่บ้านนะคะ ค่ะขนมเอากลับมาทำเองที่บ้านนะคะ เป็นเวลาประมาณ 14 วันค่ะ จะรู้สึกว่าประมาณวันที่ 3 ของการฟอกฟันเนี่ยรู้สึกว่า คราบเหลืองๆที่ สาเหตุจากอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกินกาแฟหรืออะไรต่างๆที่ขนมแบบชอบดื่มกาแฟมากๆอย่างเงี้ย วันที่ 3 รู้สึกว่าคราบเหลืองๆตรงหน้าฟันเริ่มจางออกเรื่อยๆวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6ก็เริ่มจางเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันที่ 10 รู้สึกว่า คราบเหลืองๆที่อยู่ตรงหน้าฟันอ่ะหายไปหมดเลย ค่ะ มีแต่ความขาวจนหนมทำถึงวันที่ 14 รู้สึกว่าฟันตัวเองขาวขาวขึ้นจนรู้สึกว่าเฮ้ย พอผู้หญิงเราใช่ไหมคะพอฟันขาวขึ้นรอยยิ้มกล้ายิ้มมากขึ้นมันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนมกล้ายิ้มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับผู้หญิงเลยค่ะเรื่องรอยยิ้มนี่สำคัญมากวันนี้ขนมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนที่แบบว่ารักฟันทำยังไงอยากให้ฟันตัวเองขาวดูแลสุขภาพเรื่องฟันอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามด้านล่าง IG เดี๋ยวหนมให้ข้อมูลของทางคุณหมอไว้นะคะหรือไม่ก็มาติดต่อสอบถามมาลองถามขนมดูได้เดี๋ยวขนมให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะคะค่ะก็ยังไง ถ้าสมมติใครสนใจก็ติดต่อสอบถามด้านล่างเลยนะคะคลินิกทุกคนน่ารักคุณหมอน่ารักนะคะพนักงานทุกคนเป็นกันเองทุกคนเลยค่ะบ๊ายบาย